ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter นะคะรายงานสดน่าจะหน้า รายงานสดจากหน้าองค์การสหประชาชาติค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้กลุ่ม Bright Future นะคะ ซึ่งเป็น กลุ่มเมียนมาค่ะ ได้มีการนัดแต่งดำรวมตัวประท้วงมินอ่องลายนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้พลเอกอาวุโสมินอ่องลาย ผู้นำรัฐบาลเมียนมาค่ะ เดินทางมาร่วมประชุม BIMTEC นะคะ คุณผู้ชมที่กรุงเทพมหานครตามคำเชิญของรัฐบาลไทยค่ะ แต่ว่านะคะคุณผู้ชมก่อนที่จะมีการเริ่มกิจกรรมเนี่ยมีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยนะคะ กับกลุ่มสปปสที่ไม่เห็นด้วยนะคะคุณผู้ชมกับการชุมนุมของกลุ่มคนเมียนมาค่ะ เจ้าหน้าที่จึงได้มีการเข้าระงับเหตุนะคะแล้วก็นำตัวของเอ่อแกนนำของกลุ่ม Bright Future ไปอยู่ในที่ปลอดภัยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นะคะในส่วนของกลุ่มสปปสนะคะที่มาในวันนี้ค่ะ
ความมั่นคงวันนี้เราก็เลยจะ มาดูว่า เขาจะมาไหมนะครับแล้วก็ใครจะมาบ้าง <coughs> นะครับ <coughs> แล้วก็มีบางคน ซึ่งบางบางบาง เราดูในโพสต์นะครับว่ามีคนไทยด้วยนะครับที่จะมาร่วมมือกับไป วีระแสงทองวันนี้ก็จะมาร่วมขบวนจะมาช่วยวีระแสงทองวันนี้นะครับซึ่งวีระแสงทองที่เดินมาเมื่อกี้นะผมผมไม่ไม่ทันได้เห็นนะครับเพราะว่าผมกำลังจะ ขึ้นไปบนรถพอดีเลยนะครับว่าก็ห้ามห้ามแล้วนะครับห้าม ห้ามไม่ให้มีปัญหากันนะครับอยากจะให้เจ้าหน้าที่เป็นคนจัดการเองนะครับเพราะว่า ต่างด้าวนี่ถ้ามาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทางการเมืองในประเทศไทยเนี่ยผมว่ามันไม่ควรอย่างยิ่งนะครับซึ่งอาจจะผิดกฎหมายไหมอาจจะต้องผลักดันออกกลับไหมหรือว่า ถ้าให้ดีนะผมว่าถ้าเกิดว่ามินออนไลน์ยังไม่กลับเนี่ยผมว่าน่าจะ น่าจะไปพบมินออนไลน์ด้วยนะครับทำหนังสือถึงมินออนไลน์เลยว่าไอ้พวกนี้เข้ามาประท้วงชุมนุมอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเกี่ยวกับต่อต้านรัฐบาลของพม่านี่นะครับต่อต้านรัฐบาลพม่าแล้วมึงมาเคลื่อนไหวในประเทศไทยผมถามว่ามึงก็ต้องไปเคลื่อนไหวในประเทศพม่าสิ ใช่ไหม แล้วประเทศไทยนี่ รัฐบาลไทยคนไทยเขาดูแลกันเองนะครับนี่ ไอ้พวกนี้มันมาเคลื่อนไหวซึ่งหลายปีแล้วนะครับมันตั้งแต่ปี วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับตั้งแต่สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับที่มันพา แรงงานต่างด้าวมาแล้วก็มา มาถือป้ายประท้วงอันอันนี้จริงอ่ะเขาวันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นวันแรงงานนะครับเป็นวันแรงงานเนี่ยก็ ว่ากันไปเรื่องแรงงานคุณมาทำแรงงานคุณมาขายงานขายขายแรงทำงานแลกกับเงินนะครับแต่เรายังไม่เคยเห็นในวีระแสงทองนี่มันขายแรงงานนะไม่รู้ว่ามันได้บัตรประชาชนอะไรได้บัตรอะไรมาทำงานนะครับจริงๆนะผมทราบมาว่า ไอ้บัตรบัตรของมันเนี่ยบัตรหัวศูนย์นะที่จังหวัดกาญจนบุรีนะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันขออนุญาตใครมาเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนี่นะไม่รู้ว่ามันขออนุญาตใครมานะครับมันเข้ามาอยู่มาเคลื่อนไหวอยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะครับ จริงๆก่อนที่จะถอนใบ อนุญาตมันหรือว่าจะยกเลิกบัตรอะไรต่างๆของมันเนี่ยนะควรจะจับส่งไปที่จังหวัดกาญจนบุรีก่อนแล้วก็ไปจับส่งที่โน้นเลยเพราะว่าไงก็นะครับตามกระบวนการของกฎหมายเลยนะครับ
พี่นิดนึงเมื่อกี้หนูมาไม่ทันมันมันเกิดอะไรขึ้นตอนที่แบบว่าเหมือนมีการปะทะกันกระทบกระทั่งกันอะไรเงี้ย
ครับ ผมก็ไม่เห็นนะเมื่อกี้นะ
อ๋อ
ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันเพราะว่า ผมอยู่ทางนู้น ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า เห็นเขาวิ่งเป็นแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะเดินมา วีระแสงทองจะเดินมาหรือเปล่านะครับเดินมาจากทางโน้นอ่ะ
เหมือนเขาเดินเข้ามาหาเรื่องเลยอะ
เดินเข้ามาแล้วก็
เดินเข้ามาแบบข้างในกลุ่มเลยครับ
จริงๆอ่ะนะเขาก็คงจะเข้าใจว่าเป็นพวกเขาหรือเปล่าที่ยืนอยู่ตรงนี้
อืม
นะเขาก็เข้ามาแบบยิ้มมาเลยนะครับก็คงจะเข้าใจว่าเป็นพวกเขาแหละนะครับ
แต่แต่ที่เรามาวันนี้คือไม่ไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมของของกลุ่มเมียนมา ใช่ไหมคะ
คือเราไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเขาจะมีสิทธิ์อะไรมาเคลื่อนไหวในประเทศไทย ใช่ไหมเขาเป็นต่างด้าว การที่คุณจะเรียกร้องเมื่อกี้ผมก็บอกว่าคุณจะเรียกร้องอะไรสิทธิ์ เกี่ยวกับบ้านคุณน่ะใช่ไหมคุณก็ไปเรียกร้องบ้านคุณ ไม่งั้นคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศนี่เขาก็ประท้วงกันได้อะสิใช่ไหมเรานี่มันเป็นต่างด้าว มันไม่ใช่พลเมืองไทยนะมันไม่ใช่พลเมืองของประเทศไทยอีกอย่างนะผมบอกว่ามึงคนละชั้นกันนะเราต้องอยู่เราเราเราบ้านเราเนี่ยเราเป็นพลเมืองชั้นหนึ่ง นะครับ เรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีของเรานะครับปล่อยให้ไอ้พวกเนี้ยมาเหยียดย่ำ เขาเรียกว่ากฎหมายของไทยอ่ะมันก็กระทืบหน้าคนไทยทุกคนแหละนะครับเพราะว่ากฎหมายของไว้คุ้มครองคนไทย
อืม อืม
เช่นอย่างยิ่งผมย้ำอีกทีหนึ่งนะอย่างที่มันชูป้ายยกเลิกมาตราหนึ่งสองนี่นะครับมันยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ผมถามว่าพวกเรานี่ ฝ่ายฝ่ายปกป้องสถาบันนะครับเราจะอยู่นิ่งเฉยได้อย่างไรผมก็ทำตามรัฐธรรมนูญของผมนะครับซึ่งรัฐธรรมนูญเขาอนุญาตให้ผมทำแบบนี้ผมก็ทำแบบนี้นะครับ ครับ
ค่ะขออนุญาตสอบถามนิดนึงพอดีมันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในในโลกออนไลน์อย่างการที่เอ่อรัฐบาลเชิญทางเอ่อผู้นำรัฐบาลเมียนมาเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็เป็นเหตุให้ทางกลุ่มเมียนมาเขามาเอ่อเรียกเรียกร้อง
ผมถามไอ้กลุ่มไอ้เมียนมาพวกนี้มันเสือกอะไรอ่ะ ใช่ไหม
ในในในฐานะเราเราเรามองว่ายังไงบ้าง
ผมไม่ผมไม่ได้มองอะไรรัฐบาลเขาไปจัดการกันเอง นะให้รัฐบาลรัฐต่อรัฐเขาจัดการกันเองคุณจะมาทำให้รัฐซ้อนรัฐได้ไง ใช่ไหม ไม่งั้นเขาก็ประท้วงกันหมดแล้วเขาให้มาใช้แรงงาน อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขาให้มาใช้ให้มึงมาใช้แรงงานให้มึงมาไม่ได้มาให้มึงเคลื่อนไหวทางการเมืองมาประท้วงรัฐบาลหรือมาจะประท้วงมึงออนไลน์นะ ไม่ไม่ใช่ผมผมมองว่าให้รัฐต่อรัฐเขาจัดการเองกันเองนะครับเราจะเห็นด้วยหรือไม่ด้วยจริงๆนะผมไม่ได้เห็นด้วยกับรัฐบาลนะ ผมไม่ได้เชียร์รัฐบาลเพราะผมประท้วงรัฐบาลอยู่แล้วนะครับผมไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลอยู่แล้วแต่วันเนี้ยไอ้วีระแสงทองเนี่ยมัน มันเหยียดย่ำกฎหมายของประเทศไทยนะซึ่งมันเท่ากับเหยียบหน้าคนไทยทุกคนแหละนะครับครับ
ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นเสียงนะคะของเอ่อกลุ่มสปปสจริงๆเราจะเห็นว่า กันนะคะคุณผู้ชมที่บริเวณหน้าองค์การสหประชาชาตินะคะก็มีการติดป้ายด้วยนะคะ เป็นป้ายประท้วงนะคะคุณผู้ชม ก็เป็นอ่านดูแล้วเนี่ยเป็นป้ายของทางกลุ่มสปปสนะคะคุณผู้ชมที่เอ่อ เป็นความคิดเห็นนะคะของของทางสปปสที่บอกไปคัดค้านเรื่องเอ่อการเคลื่อนไหวนะคะของชาวเมียนมาในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของเอ่อกลุ่ม ของชาวเมียนมาค่ะเมื่อสักครู่ไม่แน่ใจน่าจะมากันกี่คนน้องทิพย์มาหนึ่งคนใช่ไหมที่ที่ที่เขามานะคะก็ตอนนี้ได้ ถูกคุมตัวไปอยู่ในสถานที่ปลอดภัยนะคะคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าจะมีการจัดกิจกรรมในจุดนี้อยู่หรือไม่นะคะแต่ว่าในส่วนของ The Reporters ค่ะคุณผู้ชมก็จะ เกาะติดติดตามสถานการณ์อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ายังไงฝากคุณผู้ชมติดตามได้ที่ The Reporters ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Reporters ได้ทุกช่องทางนะคะรวมไปถึงกดสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ค่ะที่เว็บไซต์นะคะคุณผู้ชมอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างค่ะทาง YouTube แล้วก็ Facebook เลยค่ะช่วงนี้ดิฉันณัฐพรสร้อยจำปารายงานค่ะ